สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ Tanum นะครับในช่อง Tanum Channel นะครับ อ่ะวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะทำคลิปรีวิวแบบมีสาระสักนิดนึงนะครับ เพื่อนๆจำคลิปหนึ่งได้ไหมครับ ที่ผมทำเกี่ยวกับ รีวิวเกี่ยวกับน้ำยาเคลือบ น้ำยาขัดสีรถยนต์นะครับที่เอ่อเป็นรอยลบรอยขีดข่วนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมก็เลยจะทำคลิป อีกคลิปหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ น้ำยาตัวนี้นะครับ มันบอกว่ามันสามารถ ขัด ขัด โคมกระจกโคมไฟหน้ารถนี่ได้นะครับ ผมก็เลยจะลองทำคลิปนะครับ คือขัด โคมไฟหน้ารถของผมนะครับ มันค่อนข้างที่จะเหลืองแล้วนะครับ ผมอ่านะครับ วันนี้ผมก็เลยจะทำคลิปนะครับ โดยที่ใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ น้ำยาที่ผม ใช้ขัดตัว ลบรอยขีดข่วนนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ที่ผมรีวิวเอาไว้นะครับ ผมอ่านะครับ วันนี้ผมก็เลยจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ลองมาขัด โคมไฟหน้ารถดูนะครับ ว่ามันจะ ใสขึ้นไหมนะครับ เพราะว่าใน สรรพคุณนะครับ มันบอกว่ามันขัดมันสามารถขัด โคมไฟหน้ารถที่มันกำลังจะเหลืองได้นะครับ เพราะว่าโคมไฟหน้ารถผมเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มจะเหลืองเหลืองสีมันก็จะไม่เงาสะท้อนเยอะมากนะครับ เพราะว่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ลองขัดดูนะครับว่ามันจะออกไหมนะครับ ตัวนี้นะที่ใช้กับโคมไฟหน้ารถไฟสว่างหน้ารถนะครับ ไฟส่องหน้ารถผมเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันจะออกไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูโคมไฟหน้ารถผมนะครับ ว่ามันเอ่อมันเหลืองมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่ามันจะขัดออกไหมนะครับ มันจะใสขึ้นไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยครับ กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นี่นะครับ อ่ะนะครับเพื่อนๆอันนี้คือโคมไฟหน้ารถผมนะครับ ตัวนี้นะก็จะเหลืองๆเริ่มจะเหลืองแล้วนะครับ เริ่มจะมีคราบอะไรขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ผมอ่ะนะครับเพื่อนๆผมจะถ่ายตอนที่ผมยังไม่ได้ขัด อันนี้คือตอนที่ก่อนที่ผมยังไม่ได้ขัดนะครับ ผมอ่าตามันก็จะเหลืองๆอย่างนี้นะครับ ผมเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะสามารถขัดตาไฟรถยนต์ได้นะครับ คือดวงไฟรถยนต์ไฟหน้ารถเนี่ยแหละครับ สามารถขัดออกได้นะครับคราบเหลืองคราบอะไรต่างๆนะครับ มันสามารถขัดออกได้นะอ่าเดี๋ยวผมจะลองใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ เอ่อขัดลงไปที่บริเวณไฟหน้ารถยนต์ผมนะครับ จะเป็นตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็น เอ่อก่อนก่อนทำแล้วก็หลังทำเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะมาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง หน้าไอ้ดวงไฟที่ยังไม่ได้ขัดกับตัวที่มันขัดแล้วนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขัดให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันครับตัวใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะตัวเดียวกันกับตัวที่ผมขัดเอ่อรอยลบรอยขีดข่วนข้างรถผมนะครับตัวที่มันขัดไม่ออกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขัดลองขัดตาไฟดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูเลยนะครับ คือตอนนี้คือผมยังไม่ได้ขัดนะคือดวงไฟเดิมๆนะครับมันก็เริ่มเหลืองสังเกตดูนะครับมันจะเริ่มเหลืองแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมจะ ป้ายลงไปเอาอย่างนี้ว่าเดี๋ยวผมป้ายใส่มือแล้วกันเนาะ อืมนะครับ เอ่อน้ำยาก็จะเป็นสีขาวๆเป็นเจลอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะถูลงไปเลยดีกว่า อืมป้ายลงไปเลยนะครับ นะอันนี้ขอโทษด้วยนะครับผมใช้มือนะอ่าผ้าผมก็มีนะครับอ่า เดี๋ยวผมใช้ผ้าดีกว่านะครับหยอดลงไปที่ผ้าเลย ครับนี่นะ ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ขัดขัดลงไปนะครับอ่าถูถูลงไปเลยนะครับ อ่า นะครับถูลงไปเลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็ขัดได้นะ อ่า อ่านะครับผมจะละเลงให้ทั่วเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะละเลงให้ทั่วก่อนนะครับ อ่านี่ครับอ่า ยังไม่พอนะครับอ่า ใส่ออกไปอีกสักนิดนึง อืมนี่นะครับ ก็ประมาณแค่นี้นะครับประมาณแค่นี้นะ อ่า บีบใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะ ผมจะเน้นที่ตาไฟดวงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือชโลมไว้ก่อนนะครับถูๆไว้ก่อนนะ อันนี้คือผมยังไม่ได้ขัดนะครับตอนนี้คือยังไม่ได้ขัดนะ อ่า อ่าอันนี้นะครับผมชโลมไว้แล้วนะ อ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะขัดแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะครับผม มันจะ ออกไหมคราบเหลืองนะครับมันจะ โอเคไหมนะครับ อ่า นะครับก็ออกอยู่นิดนึงนะครับ ใสขึ้นมาอยู่นิดนึง อ่าเดี๋ยวผมจะ ใส่น้ำยาอีกแล้วกันนะครับอ่าเพราะว่าต้องทำหลายๆรอบหน่อยนะครับผมอ่า ครับใส่น้ำยาอีกแล้วกันนะครับ อ่า ให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับ ผมขัดสองรอบเลยนะ อ่ารอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับ อ่าผมจะทำให้ดูข้างเดียวนะครับ ข้างนั้นเดี๋ยวผมยังไม่ทำแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ อ่าครับ อ่ามันใสขึ้นไหม อันนี้ผมลงรอบที่สองเลยนะ อ่าเดี๋ยวถูฝั่งนี้ อ่า ใสขึ้นไหมเอ่ย อ่านะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อผลิตผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามนะครับเอ่อรบกวนเพื่อนๆเข้าไปหาข้อมูลหรือดูคลิปรีวงรีวิวก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อนะครับว่ามันใช้ได้โอเคไหมนะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนหลอกเหมือนผมนะ นะครับ อ่าผมทำคลิปนี้ขึ้นมาผมไม่อวยผลิตภัณฑ์เขานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อะไรจากเขานะครับอ่า นี่นะครับก็ใส่ขึ้นมานิดนึงนะครับผม อ่าใส่ขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่าอันนี้คือรอบที่สองนะครับอันนี้คือรอบที่สองนะ อ่า อ่าเดี๋ยวผมจะใส่น้ำยาอีกนะครับอันนี้จะเป็นรอบที่สามนะครับ อ่าใส่น้ำยาเพื่อนเห็นเลยนะครับ นะครับอ่า ปึ๊บนะครับอ่าขัดรอบที่สามนะครับ รอบที่สาม ขัดตรงนี้ด้วย นะครับ อ่ารอบที่สามนะครับ ผมใช้แรงพอตึงๆมือนะครับขัดผมไม่ได้ใช้แรงมากนะ อันนี้คือรอบที่สามนะครับ อืมเป็นไงครับเพื่อนๆออกไหม อันนี้คือรอบที่สามนะครับ อ่า อันนี้คือรอบที่สามนะครับเป็นไงครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับในกล้องอาจจะ ดูอาจจะเปรียบเทียบอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ผมดูด้วยตาเปล่าก็ ใสขึ้นมานิดนึงนะครับนิดเดียวนะ ใสขึ้นมานิดนึงนะครับผม อ่าก็ดีกว่าไม่ขัดเลยนะครับก็โอเคนะ ก็ใสขึ้นมาอยู่นะครับผม อ่า นี่นะครับ อ่านะครับ อ่า ผลิตภัณฑ์มันบอกว่ามันสามารถขัด โคมไฟหน้ารถก็ได้นะครับผมก็เลยมาขัดดูนะครับ เนื่องจากว่าโคมไฟหน้ารถผมก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับผม อ่านะครับ อันนี้คือรอบสามนะ อืมนะครับ ก็ใส่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับโอ้ก็แจ๋วแจ๋วอยู่ครับก็ออกออกอยู่ครับ ออกอยู่ครับเหลืองๆก็ออกนะ โคมไฟหน้ารถนะครับ มันเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกันกับที่ผมทำคลิป รอบก่อนนะครับที่ผมทำเอามาขัดสีรถยนต์นะครับแล้วมันไม่ออกนะ อ่าแต่ว่ามันขัดโคมไฟหน้ารถผมเนี่ยมันออกนะ มันออกอยู่นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะทำเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างก่อนที่ผมยังไม่ขัดกับตัวที่ผมขัดเสร็จแล้วนะครับ อ่าอันนี้คือสามรอบนะครับ ผมจะ ขัดให้ดูแค่สามรอบนะ นะครับมันก็คงจะไม่ออกมากกว่านี้แล้วล่ะครับผม อ่า โอเคไหมครับเพื่อนๆโอเคไหม นะครับผมก็คิดว่ามันออกนะ นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ นะครับใช้กับโคมไฟหน้าแล้วออกนะครับมันออกนะ คราบเหลืองนี่คือ ก็ใส่ขึ้นมานะครับผมอ่านี่นะครับเพื่อนๆอ่าเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับระหว่างก่อนที่ผมยังไม่ขัด กับตอนนี้คือขัดเสร็จแล้วนะครับระหว่างเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าไหนมันจะ ความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่า คลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ เอ่อ ลองดูเองแล้วกันนะครับว่าน้ำยาตัวนี้นะครับมันใช้ได้ จริงไหมนะครับผมก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับผมทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับ เอ่อคลิปก่อนหน้านี้ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับแล้วก็คลิปตัวนี้นะครับที่ขัดโคมไฟหน้ารถนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งออกมานะครับโดยใช้ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น แว็ก Super Soft ตัวนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะไปขัดฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะอ่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะทำ เอ่อรีวิวตัวแว็ก Super Soft ตัวนี้นะครับมันเป็นน้ำยาเคลือบ เคลือบสีรถยนต์นะครับที่เอาไว้เคลือบสีรถยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองขัด ตาไฟดูนะครับว่ามันจะ เหมือนกับตัวนี้นะไหมครับว่ามันจะใสขึ้นไหมอ่ะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจผมนะครับในการทำคลิปนะครับก็ก่อนจากกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับอ่า อ่าสรุปนะครับ สรุปก็คือ วนมาที่เดิม <laughs> ก็คือตัวนี้นะครับ มันสามารถขัด โคมไฟหน้ารถนี้ได้อยู่นะครับ ผมมันใสขึ้นใสขึ้นมาเลยนะครับ ผมอ่า สุดท้ายแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ คลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมานะครับอ่าขอบคุณครับผม ไปแล้ว